ก้องซด
พชร์มู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
ค่ะโอ้จอไม่ไม่ติดนะคะหน้าจอไม่ติด
<laughs> วันนี้บอกเลยพี่ก้อง ไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้ ไม่ต้องไปไกลถึงสงขลา
หล่อนน่ะไปที่หลุมเถอะ
<laughs> แต่ว่าทำเป็นเด็กดีน่ารักวันนี้ค่ะ
ว่าไง
เรายกค่ะ ครัวจำแลงแปลงกายค่ะ อาหารใต้นะคะ สไตล์แบบสงขลาเลยเอามาวางไว้ในสตูต้องบอกเลยว่าวันนี้อร่อยหนุบหนับแน่นอน
ครับ
เขาตอกหมุดผิดหรือเปล่าจริงก็ต้องตอกหมุดที่ปากก่อน
<laughs> มันเป็นสติ๊กเกอร์ <laughs> วันนี้ค่ะต้องอยู่กับเจ้าของร้านเลยนะคะอ่ะ
นี่ร้านครัวจำแลงแปลงกายคุณกิม
สวัสดีครับ
นะคุณกิ
กิ
สวัสดีครับ
มค่ะ
มกิ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ม
ครับ สวัสดีคุณมาวินพี่ก้อง
พี่กิมสวัสดี
เราเคยไปกินร้านเขาแล้ว
ครับ
ใช่
เราก็
ใช่
หนูเคยแล้ว
เลยชอบก็ต้องชวนเขามา
อลังมาก
ครับ
โอ้โหนี่เปิดมากี่ปีละ
ค่ะ
หก ปีครับปีนี้เป็นปีที่หกแล้ว
หกปีละแล้วอยู่ตรงไหนบอกก่อนเลย
ร้านมีที่รามคำแหงซอยสี่นะครับ สิงห์คอมเพล็กซ์
ค่ะ
แล้วก็มีที่ซันทาวเวอร์ครับผม
อ๋อ
ครับ
ทำไมมันต้องเป็นครัวจำแลงแปลงกายคะมันมันมันใต้แท้ๆหรือว่ามันมีการแบบฟิวชั่นด้วย
จริง
ใช่ มันมีฟิวชั่นหน่อยๆครับ เราไม่เรียกว่าฟิวชั่นนะครับ
ค่ะ
ที่ร้านเป็นฟิวชั่น
อ่ะ
คิวฉัน
ฟิวชั่นเลย
จริงๆก็ร้านมาจากคำว่าจำแลงและแปลงกายใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ครับผม จำแลงนี่มาจากการที่นำรสมือแม่มาทำเลยครับ ก็คือคุณแม่เป็นคนออกแบบ
เออ
รสชาติของอาหารทั้งหมด
อาหารทั้งหมดเลย
โอ้โห
ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วคน
ร้านใหญ่มาก
สงขลาหาดใหญ่เนี่ยคือทานข้าวเป็นอย่างนี้แล้วตอนเช้า
ค่ะ
จะว่าร้านนี่ปาร์ตี้ได้เลยนะ
ครับ ใช่พี่จัดได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อย
โอ้โห
คนนะครับผมที่รามคำแหง
อยู่ตรงตรงแถวไหนนะตรงแถว
รามคำแหงซอยสี่ครับ ตรงก่อนถึงโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาครับ
อ๋อ
อืมตรงรามคำแหงนี้ใหญ่มากช่วงแบบโควิดนี่คนสั่งอาหารนะพี่ก้องเอาแบบที่ร้านเขารับรับด้วยไงจัดเป็นอาหารกล่องอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่มาก ใช่ครับ
เยอะมาก ร้านนี้การัน
ใช่ครับ
อืม
ตีเลยความอร่อยนะครับแบบว่าทำเสร็จแล้วก็ยังอร่อย
บอกเบอร์ก่อนเลยดีกว่าบอก
เออ
อ่าติดต่อได้เลยนะครับ
เบอร์เลย
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มทุกวันนะครับ ก็ ก็เอาเป็นเบอร์กลางแล้วกันนะครับผม
อ่ะเบอร์กลาง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง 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 นะครับ
อันนี้คือเบอร์กลางโทรชื่อทั้งสองสาขาได้เลยทั้งที่รามคำแหงที่สิงห์คอมเพล็กซ์หรือที่ซันทาวเวอร์
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับได้
ค่ะ
ได้หมดเลยทั้งสามสาขาโทรเช็คได้เลย
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ
อ่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มเลยครับผม
อ่า
มีดนตรีทุกวันด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะชิล
นี่แล้ววันนี้มา ชิลมากแล้ววันนี้ค่ะโปรโมชั่นเลยต้องรีบบอกเลยเพราะว่า
อ่า
ครับ
คุ้มมากนะคะสำหรับรายการก้องซดพชร์มูค่ะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทานอาหารครบนะคะ ที่ครัวจำแลงแปลงกายครบ หนึ่งพัน บาทลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
ลดร้อยหนึ่งเลยอ่ะ
แถมข้าวเหนียวสังขยาอีก
อ่
นี่ไงข้างห
หนึ่ง
า
น้าเขานั่นน่ะนี่จานนี้
จานนี่
ที่ร้านทำเองหมดเลยนะครับข้าวเหนียว
คุณ ทำเองหมดเลย
แถมตัวนี้ด้วย
ใช่
อันนี้น่ากินมากอ่ะมาโชว์อาหารกันดีกว่า
ดูสิคะ
ได้
เลย
ค่ะ
ครับ
เอาอะไรก่อนที่แบบเด็ดๆเอาไหนก่อนที่
เอาเริ่มด้านไหนก่อนดีครับ
เด็ดๆเลย
เอาเป็นความ
จานเด็ดจานเด็ด
เอาเป็นความแปลงกายก็ตัวนี้ก่อนเลยครับผม
เออ อันนี้คือ
คือน้ำยาปูอลาสก้าครับ พี่ก้องต้อง
โอ้โห
อ่า
ทาน
อันนี้มีความเป็นสงขลาด้วย
ปกติ ใช่รสชาติก็ยังจัดจ้านเหมือนเดิมเลย
ความเด็ดคืออะไรพี่
เอาเลยนี่ชิมเลย
พี่ก้องต้องลองทานดูว่าปูเราเนี่ยเป็นปูที่แกะเนื้อให้เสร็จแล้วครับ
นี่อันนี้นะคะ
ไม่ต้องโดนตำมือ
อ๋อ นี่คือแกะแกะให้เสร็จ
นี่นี่เนี่ย
แกะเนื้อให้เสร็จเลย
เรียบร้อยแล้ว
ปูเราจะเป็นตอนๆเลยครับใช่ครับ
เป็นปูอลาสก้านะคะนี่ โอ้โ
โอ้โหเนื้อเยอะมาก
เห็นไหมครับดูเนื้อปู
หตายแล้วคุณดู
อ่า
โอ้โห
อยากจะยกถาดให้ดูเลยนี่ปูอลาสก้าตัวใหญ่มากนะคะคัดไซส์พิเศษเลย
ใช่ต้องมาซูมใกล้ๆใช่
นี่คุณดูปูนี่คุณกล้ามโอ้โ
ดูกล้าม
กล้าม ใช่ครับ
หนี่นี่นี่
ทานง่าย
แล้ว นี่เครื่องเคียงเยอะมากๆเลยอะ
อร่อย ครับ
คือใครมาต้องสั่งเลย
คุณ
ต้องสั่งเลยครับผมทานได้ประมาณสี่ถึงห้า
เนี่ยเครื่องเคียง
ท่านนะครับ
มีมีผักดอง
ทานได้สี่ถึงห้าท่านเลยนะคะ
อย่างนี้จานนี้เท่าไหร่คุณคุณ
ใช่ครับ อันนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม
คุ้มมากเพราะปูมัน
โอ้โห
คุ้มครับใช่
แพง
แล้วทานได้สามสี่คนเลย
ครับ
ระหว่างที่พี่ก้องกำลังชิมเนี่ยหนูอยากรู้พี่กิมค่ะ
ครับ
ว่าแบบอาหารสงขลานี่มันแตกต่างจากอาหารภาคเออจังหวัดอื่นยังไง
เออ
จริง ๆ แล้วสงขลาเนี่ยอาหารจะรสชาติค่อนข้างกลมกล่อมนะครับไม่หนักไปทางเค็มไปหรือเผ็ดไปนะครับผม
ค่ะ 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 อ่า
รสชาติก็จะเหมือนเป็น เป็นคนจีนที่มาอยู่ในหาดใหญ่ค่อนข้างเยอะ อย่างเงี้ยครับผม เราก็จะออกเหมือนอาหารจีนกึ่งใต้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะกลมกล่อมและรสชาติจัดจ้าน
จัดจ้านสไตล์แบบว่าที่เป็นเอกลักษณ์ของสงขลา
ใช่ครับ แล้วก็มีความละอร่อยใช่ไหม
อร่อย
บอกแล้ว
ชิมสิ
แล้วข้างในนอกจากว่าเป็นน้ำยาแล้วเป็นน้ำยาปลากะพงด้วยนะครับผม
เอาเหรอ
ใช
อืม่
ทะเลล้วน
อืมจริง
ๆครับอยู่ในหม้อนี้เลย
กลมกล่อมมาก
กลมกล่อมใช่
ถั่วรัดรสมาก
ใช่ครับ อันนี้คือเมนูแปลงกายนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเมนู
ข้นมาก แปลงกลายเลยอ่าแปลงกายเลย
จำแลง ใช่
ที่มาของร้านแล้ว คนเยอะไหมคะ ส่วนมากนี่คือแบบรับจัดเลี้ยงจัดอะไรได้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ปกติจะเลี้ยงได้ที่รามคำแหงครับ
อ
ประมาณสี่
อ่ะ
่า
ร้อย ท่านเลยครับผม
มาไหนอีกบ้าง
มาอีกเมนูหนึ่งที่เป็นไฮไลต์ก็คือข้าวยำครับ
อ้าว
คือ
ปกติ
เมนูนี้ต้องมีที่สงขลาเท่านั้น แต่ตอนนี้ยกมาอยู่ที่ครัวจำแลงแปลงกาย
ใช่ครับผม ยกมาอยู่ที่นี่เลย
ไม่ต้องไปไกลถึงภาคใต้เด็ดยังไงครับพี่
ใช่ ใช่ ของเราคือจะใช้ เอ่อ ส่วนผสมของน้ำบูดูที่ค่อนข้างเข้มข้นมาก
อ่ะ อ่า อันนี้น้ำ
อืม
นะครับผมแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย
บูดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่
นะครับผม เราจะเคี่ยวประมาณวันหนึ่ง สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับผม
ทำเองทำ
อืม
ใช่ ทำเองทั้งหมดนะครับ
เองเลย
เดี๋ยวเรามากินใน
ผม
นี่น้ำบูดูอ่า
ในเบรกหน้า
ใช่
ต่อไปนี่อะไรฮะนี่อะไร
ได้เลยครับ ต่อไปนี้ได้รางวัลนะครับพี่ก้อง อันนี้คือหมูทอดกะปิครับ เป็นกะปิ สอง จังหวัดรวมกันชุมพรและระนองนะครับ
โอ้ยเลิศ
ความกลมกล่อมเรื่องของกลิ่นกับสีมันจะต่างกัน
อ๋อ
แล้วก็รสชาติ
แสดงว่าเป็นแบบว่าสูตรเฉพาะของร้านครัวจำแลงแปลงกายเลย
ใช่ครับผม กว่าเราจะผสมได้ สอง จังหวัดเนี้ย เราใช้จังหวัดเยอะมาก
ค่ะ
ใช้ทั้งระยอง ใช้ทั้งหลาย ๆ ที่อะนะครับผม
อ่า
จนมาได้ สอง จังหวัดนี้แหละ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับพี่
อร่อยไหม ชื่อเมนูเลยนะคะพี่กิม
หมูทอดกะปิครับ
หมูทอดกะปินี่ได้รางวัลด้วยนะได้รางวัลอะไรคะพี่กิมค่ะ
ใช่ครับเดือนแรกได้รางวัลไทยซีเล็คเลยครับ จากกระทรวงพาณิชย์เลยครับผม
โอ้โห
เราได้ไปออกบูธที่นั่นเลยนะครับผม
อืม
นี่เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาชิมอีก มีเยอะเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมข้าวยำที่เดี๋ยวให้
เยอะมาก
ได้
พี่กิมเนี่ยเขาคลุกให้ แต่ทีนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าชาวระยองนะคะ
ได้ครับ
บอกเลยว่าเราเสิร์ฟความอร่อยค่ะ ไปขุดความอร่อยกันนะคะ กับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญค่ะ กับพี่ก้องปิยะและพี่ท็อปดารณีนุชนะคะ เพราะว่าขนทัพความอร่อยค่ะ กว่า หกสิบ ร้านเด็ดนะคะ ที่รัฐเอ่อที่คัดสรรมาให้ชาวระยองได้ชิมกันแบบจุใจเลย ร้านดารานะคะเพียบเลยนะคะ ทั้งร้านสมูทตี้ของพี่ผัดไทยนะคะ ดีใจดีๆนะคะ รวมถึงร้านหม้อแม่จูน บายแม่จูนและพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ และค่ะยังมีร้านอีกนะคะ น้ำพริกคนตื่นทำของอาจารย์เบียร์นะคะ บอกเลยว่าการันตีความอร่อยนะคะ แล้วก็มีทุเรียนทอดกรอบบายพี่ธงธงด้วย
นี่อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมพี่
พบกันนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะที่ชั้นหนึ่งนะคะเซ็นทรัลระยอง
อันนี้เพิ่งทอดเมื่อเช้า ถ้าทอดใหม่ๆจะอร่อยกว่านี้มันจะกรอบนอกครับ
จนถึงวันที่สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ไปให้ไวนะคะ รีบพาพี่น้องครอบครัวนะคะ ไปจัดเต็มความอร่อยของข้าวของหวานมีเพียบเลยนะคะ ที่ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญค่ะอ่าพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
หมูทอดกะปิอร่อยมาก
กลับมาชิมกันต่อกับร้านครัวจำแลงแปลงกายค่ะ
นี่ หมูทอดกะปิรสมากแม่
อร่อยไหมอร่อย
ใช่
อร่อยจริง
เลิศมาก
อร่อยจริงครับต้อง
กรอบนอกนุ่มใน น่าอร่อยมากอร่อยมาก
ครับ เบรกก่อนเนาะ
เบรกก่อน
อาเบ
<laughs> เบรกทาน
กำลังกินเลยอร่อยมากเดี๋ยวเบรกหน้ามาชิมข้าวยำค่ะ ก้องซดพชร์มู
เลยเอาไหมเนี่ย
มือไม่ได้ใส่ให้ต้องให้พี่ก้องมือพี่ก้อง
พี่ก้องอยู่พี่ก้องอยู่
เอามาโชว์อาหารก่อนเลยค่ะโชว์อาหารก่อนเลย
อืม
ได้ครับโชว์อาหารก่อน
ต่ออะไรบ้างอ่ะ
อ่าอันนี้เป็นห่อหมกนะครับเป็นห่อหมกปลากระพงครับที่นี่จะ
ค่ะ อ่าความเด็ดความเด็ด
อ่า
นุ่มหนึบเด้งๆนะครับผมที่สำคัญจะมีข้างหน้าสปาสปาเกตตี้ไตปลาแห้งกุ้งสดนะครับ
ค่ะ อ่า
ตรงกลางเลยหาทานยากมาก
ค่ะอันนี้คือสปาเกตตี้ไตปลา
อ่า ใช่เราทำเส้นแบบกรุบๆนะครับผม
คุณดูสิฟิวชั่นมากนะกินมากแล้วมีพริกรอบข้างเออ
ใช่ไหม ดูไตปลานะครับไตปลาเคลือบไปทุกเส้นเลย
โอ้โห
นะครับแกงเหลืองเป็น signature เลยครับขายดีมาก
แกงเหลืองอร่อยมาก
แกงเหลืองปลากระพง
อ่า
แกงเหลืองน้ำเลิศ
การันตีจากน้องมาวินนะครับ
เลิศมากอร่อยจริงๆคุณนี่
เธอกินได้ไงจ๊ะมาวิน
ค่ะ
ต่อไปเป็นหมูคุโรบุตะคั่วกลิ้งครับอ่านะครับแล้วแกงไตปลาของเราซึ่งก็เป็นไฮ
ไปกินกับพี่ไก่ อ่า
เธอทำหลายรายการเหมือนกันเนาะ
ไลท์เหมือนกัน รายการเยอะครับคนนี้
อ่ะ
รักรายการนี้
รวย
มูกับคั่วกลิ้งอันนี้ก็น่ากิน
ด้วย พวกกิน
ใช่
อัน
กันเลิศ
ครับเป็นหมูคุโรบุตะนะครับผม
อันอันอันข้างหน้านี่คืออะไรข้าวยำ
ข้าวยำกุ้งมังกรครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวพี่กินให้ดูนี่
วันนี้มาจากภาคใต้เลย
อันนี้คือคือคลุกมาแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
นี่คลุกมาแล้วนะ
ใช่ครับ
น้ำบูดูนี่คือทำเอง
พี่ก้องต้องทานน้ำบูดูดูของเราทำเอง
น้ำบูดูทำเองหาทานยากเป็น
อื
ใช่
signature ของชาวสงขลาเลยตอนนี้มาอยู่ที่
ม
อ่ะผมต่อให้คุณมาวิน
ร้านนี้เลย กับครัวจำแลงแปลงกายนะคะด้านหน้าล่ะคะพี่กิมค่ะ
ด้านหน้าจะเป็นใบเหลียงผัดไข่ครับใบเหลียงเราใช้ยอดอ่อนนะครับยอดแก่เราทิ้งมาเลยทั้งต้นจะได้น้อยมากครับผม
ค่ะ
เนี่ย
อืม
แล้วก็สตอเราเป็นสตอ
เนี่ยไปเลยมังไข่เนี่ย
ใช่ครับเป็นสตอข้าวนะครับมีทั้งปีเลย
อืม
งั้นทานแล้วดีต่อสุขภาพนะครับสุดท้ายอันนี้นะครับสำคัญมากคือปูนิ่มครับ
ค่ะ
ปูนิ่มนี่มาจากระนองนะครับเป็นชุมชนนะครับผมซึ่งเนื้อเยอะมากเราไม่ต้องไป import มาจากเมืองนอกเลยเป็นปูนิ่มผัดขมิ้นคั่วขมิ้นครับ
อืม ข้าวยำอันนี้อร่อยมาก
ข้าวยำอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับ
แล้วนี่เออแกง
อันนี้เป็นแกงไตปลาครับซึ่งเราใช้ไตปลาอย่างดีเลยครับผมอันนี้ไตปลาเราจะไม่มีกลิ่นนะครับพี่ก้องต้องลองทานดูว่าแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
อืม แต่ร้านนี้มาครบนะพี่ก้องของคาวของหวาน
นะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงไหม
ใช่มีของหวานด้วยแนะนำ
เออวันนี้มาโชว์เลย
อันนี้สำคัญสุดคืออันนี้ครับขนมหัวล้านหาทานยากใครเคยทานไหมครับ
อืม เพิ่มหมดแล้วเป็นไงบ้างพี่
ขนมหัวล้านนะครับอารมณ์จะคล้ายๆกับบัวลอยข้างในจะเป็นไส้ถั่วเหลืองกับมะพร้าวนะครับซึ่ง
เออ
แป้งเราทำมาจากแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวรวมกันนะครับ
นี่ข้าวยำต้องกินสองคำนะอร่อยมาก
อ่าอร่อยใช่ไหมครับเขาบอกว่าถ้าทานของคาวเสร็จต้องทานของหวานต่อใช่ไหมครับนี่แหละครับของหวานที่
ใช่อันนี้นะคะ
อ่ะต่อต่อ
ร้าน
แล้วก็มี
ข้าวเหนียวครับอันนี้เราทำเองเขาเรียกว่าข้าวเหนียวยุโรปนะครับผมเราเริ่มทำแต่เที่ยงคืนนะครับซาวน้ำเลยครับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสอง
ข้าวเหนียวยุโรป โอ้โห
แล้วก็นึ่งจนถึงตีห้าเลยครับ
โอ้โห
มาเนี่ยข้าวเหนียวผมเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็นจะเป็นอย่างนี้แหละครับไม่เกาะเป็น
อืม
แล้วนี่อะไร
ก้อนเลย อันนั้นคือ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงครับเป็นมะม่วงอกร่องซึ่งมีทั้งปีเช่นเดียวกันครับผมก็มาจากสวนออร์แกนิก
อ๋อก็คือไปที่ร้านนี่
เนี่ย
ได้หมดเลยตรงนี้
เป็นสวนออร์แกนิกด้วยผลไม้ต้องชิมก่อน
ใช่ ไฮไลท์ใช่ไหมครับ
อะไรนี่
กับไตปลา
อ่า ขนมจีนต้องราดแกงไตปลานะคะ
ใช่ครับต่อ
ครัวจำแลงแปลงกายจำแลงแปลงกายนี่คือพูดง่ายว่าเราสามารถกินแล้วก็ประยุกต์อะไรกัน
ใช่
บอก
ได้เลยไป mix
ใช่ถูกต้อง
เบอร์บอกเบอร์
กันได้เลย
ครับถูกต้องครับเดี๋ยวบอกเบอร์ใหม่อีกรอบนะครับผมเบอร์เบอร์กลางนะครับเป็น
ค่ะ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง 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 นะครับสามารถโทรติดต่อทุกสาขาทั้งสามสาขาเลยนะครับผม
ค่ะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันจองงานจัดเลี้ยงได้ใกล้ปีใหม่และมีราคาพิเศษด้วยอย่างที่แจ้งไป
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามาเยอะๆลดมากกว่านี้นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวมาว่ากัน
คุยกันได้เลยเพราะที่ร้านอร่อยเด็ดทุกเมนูนะครับมีความเผ็ดร้อนแบบไทยๆเนาะแต่ก็อร่อยนะคะแล้วก็ทานได้ง่ายด้วยมีทั้งข้าวหวานครบเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ
วันนี้มาโชว์ในเอ่อรายการก้องซดพชร์มูของเราเนี่ยเกือบ ยี่สิบ รายการแต่ไปที่ร้านนี่มีเยอะไหมพี่
ใช่ครับ มีเยอะกว่านี้ครับ มีทั้งหมดประมาณ สี่สิบ กว่ารายการที่เป็นอาหารใต้ครับผมไม่รวมอาหารภาคกลางนะครับ
โอ้โห อ่าแล้วถ้าเกิดไปไปที่ร้านทั้งสามสาขาเนี่ยมีที่จอดรถไหมพี่
ครับ ที่จอดรถสบายมากครับ ที่ทั้งทั้งสองสาขาที่ซันทาวเวอร์และสิงห์คอมเพล็กซ์เป็นที่จอดรถในตึกเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ส่วนที่ร้านมีที่ service ที่จอดอยู่ ห้าสิบ คันนะครับที่รามคำแหงครับผม
พี่ก้องควรไปที่ พี่ก้องควรไปที่ไหนพี่ก้องควรไปที่ไหน
พี่ก้องตรงไหนใกล้ไปที่นั่นครับ อร่อยทุกที่ทุกสาขา
อืม
แต่พี่ก้องควรจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่ครับ ต้องไปร้านผมครับครัวจำแลงแปลงกาย
อ่าเออ
รามคำแหงซอยสี่นะครับ อย่าลืมนะครับ
อย่าลืม
ฝากใจไปด้วย
เออเพราะร้านแบบ
ฝากน้องไว้ด้วย น้องไปต้อนรับเองเลย
การันตีมากเดี๋ยวหนู
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ใช่
หนูชิมห่อหมกหนู
มีอะไรอันนี้อันนี้
สตอสตอกุ้งครับ
ชิมห่อหมก
สตอข้าว
ผม ใช่เป็นสตอข้าวนะครับ ซึ่งเรามีทั้งปีครับ ปกติสตอข้าวมันไม่ออกหน้าฝน เรามีทั้งปีเลย
โอ้พี่ก้องชิมสตอเนาะ
ซึ่งกลิ่นจะไม่ได้แรงเท่านะ
อืม
หนูชิมห่อหมก
ครับผม แล้วก็อร่อยมันจะกรุบ ห่อหมกอร่อย เป็นไงครับ มันจะนุ่มๆ ก็เรียกว่าห่อหมกไฮโซ เพื่อนๆทานกันจะบอกงั้น
ไฮโซมากมีความแบบว่าหนุบ
ใช่มันจะมีความ
หนึบไหม
หนุบๆ ใช่ หนุบๆ แล้วก็นัวๆ แล้วก็ไม่รสชาติจัดเกินไป
ๆไม่ ไม่แหยะด้วย
ใช่ ไม่แย่ถูกต้องครับ
ไม่แฉะค่ะไม่มีน้ำออกมาเลย แล้วก็ข้างในมีแบบเครื่องแน่นเลย
ใช่ พี่ก้องต้องแกงเหลืองบอกแล้วห้ามลืม
อืมกลางเหลืองกลางเหลือง
เหลือกันเหลืออ่ะ
เพราะมาวินชิมแล้วแกงเหลือง
อร่อยมาก
มันบอกแซ่บมาก อันนี้จะเป็นไหลบัวนะไหลบัวนะครับ
หนูอยากชิมอันนี้
เครื่องแกงทั้งหมดเราตำเองเลยนะครับ อันนี้
หนูชิม
ตำเองและทำเองทุกเช้าเลยครับ
จริงเหรอพี่
วันต่อวัน
แสดงว่าทุกทุกเครื่องแบบน้ำพริกกงพริกแกงอะไรจากร้านนี้นี่คือ
ใช่ แล้วก็มาจากใต้หมดเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับไม่ได้มาจากตลาดทั่วไป
การันตีเลย
ไม่งั้นรสชาติเราก็เลยแตกต่าง แล้วก็มีความกลมกล่อมไม่เหมือนใคร
อืม
กลมกล่อมจริงๆอร่อย
หนูไปที่ร้านนี่คนเยอะมาก
อร่อยไหม ดูจากพิธีกรก็พอครับ ทานยังไม่หยุดเลยครับเนี่ย
ทานไม่หยุดเลย อร่อยมากจริง
จะหมุนรอบโต๊ะอยู่แล้วครับเนี่ย
<laughs> ถ้าเกิดไปที่ร้านนะคะ มาจากก้องซดพชร์มูนะ ทานครบ หนึ่งพัน บาทลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ลดร้อยหนึ่งอ่ะคุณ
ใช่
แล้วก็ยังแถมอีกข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาอีก
ทำเองนะคะที่ร้าน
นี่นี่พี่ก้องทานนี่ ผมแนะนำสปาเกตตี้ไตปลา
ที่ร้าน
อีกเหรอ
แห้ง
เออ
มันหามาทำยากครับไตปลาแห้ง
เราต้องสนับสนุนนะคะ ร้านอาหารไทยนะคะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
เพราะซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากเลยอร่อยมาก
อ่าเบอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สองสอง
ค่ะ
สอง สอง นะครับผม มายิ่งเยอะรถยิ่งเยอะครับ
อ่า
อ่าอันนี้คือรถเบื้องต้นให้ก่อน
เออ
จริง
เป็นการยั่วยวนใช่ครับ
แล้วร้านใหญ่มากร้านใหญ่มากคุณต้องไปชิมก่อน แล้วคุณจะรู้เลยว่า
อ่า
โอ้โห ของอร่อยนี่แบบ อร่อยจริงๆ อาหารใต้บ้านเราเนาะอร่อยจริง
เป็นไงบ้างครับสปาเกตตี้ไตปลาแห้งเด็ดใช่ไหมครับ
อร่อย อืม
อือหือ
อืม
อื้อหือเส้นดีมาก
อะไรนะ
อ่าหม้อปลา
หม้อปลายเหรอกินไม่อิ่มเลย
ยัง ทานต่อได้นะครับ
ขอลองทำนั่นดิ
เราก็ทานไปเรื่องก็กินบุฟเฟ่ต์ไปด้วย
อยากกินขนมหวาน
อยากลองกินนมหวาน
ของหวานพี่ก้องต้องลองขนมหัวล้าน มันหาทานไม่ยาก เอ้ยยากครับไม่ใช่ไม่ยาก
เอาข้าวเหนียวดีกว่าอยากกินข้าวเหนียวก่อน
อืม
หาทานยากมาก
ข้าวเหนียวบอกอร่อยมากลองกินข้าวเหนียวสิ
ลองดูสังขยาผม
อืม
จะบอกว่าสังขยาผมไม่เหมือนร้านอื่น
สุดเลยใช่ไหม
ใช่หวานน้อยแล้วก็สด
หนูชอบกินมาก
อืม
มาก
ข้าวเหนียวเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ เป็นเม็ด ผมเรียกข้าวเหนียวเรียงเม็ดครับเราเรียกเราแกล้งลูกค้าเป็นข้าวเหนียวยุโรปครับ
อืม
แล้วเรามูนเองด้วยพี่ก้อง ถ้าถ้าราดน้ำกะทิยิ่งอร่อยเลย
มูนเอง
อ่ะหม้อปลายหม้อปลาย
เลิศ เอามาป้ายมาป้าย
ใช่ น้ำกะทิผมก็ทำเองนะครับ
กะทิทำเองหนูชอบกินมาก
ซื้อเครื่องมาเลย
ข้าวเหนียวสังขยา
อร่อยจนต้องกราบเลยร้านนี้เออ
กราบค่ะ กราบพาช้อนเลยอร่อยมาก
อ่า
มอบไม่ทันทานเลยครับเนี่ยดูยังเคี้ยวเลยพิธีกร
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ข้าวเหนียวดีมาก
อ่ะเบอร์อีกรอบนะครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง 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 นะครับผมทั้งสามสาขาติดต่อได้เลยนะครับ งานปีใหม่งานเลี้ยงยังเหลือพื้นที่อยู่เยอะนะครับ
ได้เลย
ไปได้เลย
ไปได้เลยครับผม
พี่กีมอร่อยมากข้าวเหนียวจากมูลเนี่ยหนูชอบกินมาก
ใช่ไหมครับ ทานต่อนะครับ
แวะไปเลยอร่อยจริงครัวจำแลงแปลงกายเบอร์โทรศัพท์สุดท้าย
ค่ะ
อ่าศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง แปด สอง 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 นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมอาหารไทยควรช่วยกันสนับสนุนนะครับ ก่อนที่จะลืมกัน
สงขลาแท้ๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจนต้องกราบหลายๆรอบเลยนะคะสำหรับนี้ครัว
พูดไปสองรอบแล้วค่ะ
ครัวจำกัดจำแลงแปลงกาย สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
คุณอย่าลืมไปนะครบ หนึ่งพัน บาทลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทแถมข้าวเหนียวสังขยาอีกนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
หลากหลายเมนูเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่กิมนะคะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับกับ
ขอบคุณ
เบรกหน้า
รายการนะครับที่ให้โอกาส
พี่คิมค่ะ
เบรกนี้เจอคนหล่อแล้วเบรกหน้าก็เจอคนหล่อ
นะครับผม
เอ้า
อยากรู้ไหมว่าใครใครจะมาในรายการของเราพักสักครู่ค่ะ
ครับขอบคุณ
ก้องซด
พชร์มู